สวัสดีค่ะ เปิดพอร์ตหุ้นอเมริกาสไตล์ครูอนุบาลนะคะ สอนการออม ครูอนุบาลสอนการออมวันนี้นะคะ ผ่านการลงทุนนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะ และก็นักเรียนหรือว่าคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มองการลงทุนแบบเงินทำงานนะคะ ดังนั้นสิ่งที่แนะนำวันนี้นะคะ ก็คือลงทุนผ่านหุ้นอเมริกาค่ะ นั้นหุ้นอเมริกาในฐานะของคนไทยในปัจจุบันนี้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากนะคะ ตัวดิฉันอยู่ในวงการของตลาดหุ้นเนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ดังนั้นก่อนหน้านี้การเข้าถึงหุ้นอเมริกาค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่อยู่เรื่องยากอยู่ แล้วก็ใช้วงเงินสูง ตอนนี้คุณสามารถที่จะลงทุนได้เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ แล้วทำยังไงนะคะ อันดับที่1นะคะ อันดับที่1นะคะ เปิดบัญชีสำหรับตัวเองนะคะสำหรับตัวเองนะคะ อาจจะมีหลายวิธีนะคะสำหรับตัวเองแล้วอันดับที่1นะคะ เปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพื่อลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ดังนั้นเปิดบัญชีทั่วไปนี่แหละค่ะเขาจะมีการสแกนอะไรต่างๆ ครบเรียบร้อย แล้วก็ดาวน์โหลดแอปอะไรมาเรียบร้อยเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็2นะคะ บัญชีเกียรตินาคินนะคะ ธนาคารที่2นะคะ ธนาคารเกียรตินาคินนะคะ เพราะว่าจังหวัดของเราพื้นที่ของเราชนบทบ้านนอกดูนะคะ พื้นที่ ไม่มีแอปไม่มีธนาคารเกียรตินาคินนะคะ เราก็เลยต้องอาศัยการเปิดผ่านธนาคารแรกก่อนนะคะ ก็คือธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ธนาคารที่ 2 ก็คือธนาคารเกียรตินาคิน หลังจากนั้นถึงจะเข้าถึงแอป DIME นะคะ DIME DIME นะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปออมเงินผ่านตลาดหุ้นอเมริกาได้ มี 3 ขั้นตอนนะคะ 1. กสิกร 2. เกียรตินาคิน และ 3. Dime เมื่อทุกอย่างผ่าน 3 ลิงก์นี้แล้วนะคะ ท่านจะสามารถเริ่มลงทุนแบบนักลงทุนหุ้นอเมริกาได้ค่ะ เราก็จะเป็นนักออมระดับมหาชนระดับโลกเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ